สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาให้ดูคลิปนะครับ จากช่างป๊อปนะครับ ที่ซ่อม nissan อยู่รามอินทราซอยห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ช่างป๊อปบอกว่าลูกค้ามีอาการ อืดสะดุดนะครับ โดยหัวโดนหัวเทียนปลอมอีกคันนะครับ เทียบให้ชัด อันนี้เขามีเครื่องมือเทียบให้ด้วย ที่เสียบหัวเทียนนะครับ เห็นไหมว่า อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ลูกศรชี้อันแรกที่เฮียชี้ไว้นะครับ คือหัวเทียน อ่า มือสองนะที่เขาที่ช่างป๊อปบอก นะครับ เห็นไหมเห็นไฟไหม นะครับ จะมีไฟขึ้นอยู่ตรงกลาง แต่อันอื่นอ่ะ ถ้าเรากดนะครับ อันอื่นเห็นไหมว่าหัวไฟมันไม่ขึ้นตรงเข็ม หัวเข็ม มันไม่ขึ้นด้านข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมมันไม่ขึ้นด้านข้าง นะครับ อันนี้ก็อยากจะมาบอกว่า นะครับ โดนกันเยอะ เพราะว่า มันมีของปลอมที่ขายอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ปลอมของปลอมดูยังไงคือมันถูก สามหัวเนี่ย ประมาณร้อยสองร้อยอย่างเนี้ยหัวหัวหัว หัวเทียนแท้จากศูนย์เลยนะ จากช่างของช่างป๊อปเนี่ย สี่น่าจะมาหัวละเจ็ดร้อยรวมเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะเฉลี่ยน่าจะ ประมาณสามหัวที่เฮียเคยเปลี่ยนของ nissan อเมร่าของเฮียเนี่ยจะอยู่ประมาณสองพันหนึ่ง แต่หัวเทียนหัวเทียนส่วนใหญ่แล้วว่ามันจะอยู่ได้ที่หนึ่งแสนกิโล ถ้าคุณวิ่ง ปีละหนึ่งหมื่นกิโลเนี่ย คุณอยู่ไปเลยสิบปียาวๆ คุณไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ หัวเทียนแต่ละ แต่ละ ยี่ไม่ใช่ดิ แต่ละรุ่นเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ย มันใช้หัวเทียนไม่เหมือนกัน นะครับ สเปคหัวเทียนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็บางคนบอกหัวเทียนไม่แพง ลองนึกใหม่ในอดีตมันเป็นหัวเทียนอีกแบบหนึ่งปัจจุบันรถบางยี่ห้อมันต้องใช้หัวเทียนอีกแบบหนึ่งอย่าคิดว่ามันไม่แพงนะครับ เป็นไงล่ะ เครื่องสะดุดอาจจะมีปัญหาต่อไปได้ นะครับ ซื้อมาปลอมคุณต้องมานั่งเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งถูกปะอย่าลืมนะว่า อ่า อายุของหัวเทียนของแต่ละ รุ่นรถเนี่ย มันมันก็อยู่ประมาณเนี้ย แสนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือแสนหนึ่งก็คือคุณปีวิ่งปีละหมื่นโลเนี่ยสิบปีคุณก็ค่อยเปลี่ยนคุณก็ไม่ได้ต้องมานั่งเปลี่ยนทุกๆปีถูกปะ นะครับวันนี้ก็ช่างป๊อปทำให้เห็นเลยได้ชัดเลย ก่อนหน้านี้คือถ้าไม่มีเครื่องมือมันก็จะไม่เห็นใช่ปะแต่คนเป็นช่างเขาจะดูออกว่าอันไหนปลอมไม่ปลอม เขาจะดูออกเลย ไอตัวเขียนตัวหนังสือยี่ห้ออะไรพวกเนี้ย มันจะรู้เลยนะมันจะรู้เลยว่าอันไหนปลอม อันไหนไม่ปลอม แค่ราคาบางที เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วของปลอม ของแท้ต้นทุนมันก็ไม่ได้แล้ว นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาความรู้จากช่างป๊อปนะครับ ช่างป๊อปเนี่ยซ่อม nissan อเมร่า อ่าไม่ใช่ซ่อม nissan ชุดทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้ออ่าทุกรุ่นของ nissan นะครับ ลองติดต่อมาได้นะครับ ร้านชื่อถ้าพิมพ์ใน Google ก็ พี พี Eco Race นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ